สวัสดีค่ะ แหบแห้ว channel ค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมฝึกพิมพ์ง่ายๆ ในชื่อเกม Cooldog teaches typing นะคะ จริงๆมันควรจะเป็น typing ที่แปลว่าพิมพ์นะคะ คือเป็นเกมแนวแนวฝึกพิมพ์ดีดนี่เอง แต่ว่าดูจากชื่อเกมแล้วไม่รู้ว่ามันจะช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ งั้นเราไปฝึกพิมพ์กันเลย โอ้ เรามีอาจารย์เป็นคุณหมานะคะ เขาบอกชื่อ Cooldog จะมาสอนการพิมพ์ดีดให้ ทำให้เธอเก่งขึ้นแน่นอน โอเค เขาให้เริ่มจากการพิมพ์ชื่อเราก่อนนะคะ เกลียดเสียงมันจัง มาดูคุณหมาทาลิปสติกด้วย รอบดวงตาก็มีอายไลเนอร์สีชมพู เป็นตัวเมียหรือเปล่าเนี่ย โอเค งั้นเริ่มพิมพ์จากชื่อเราก่อนนะคะ T A A M ฮะ เฮ้ย ทำไมมันกลายเป็นอะไรประหลาดประหลาด เขาบอกดูเธอจะไม่เก่งการพิมพ์เอาซะเลย งั้นฉันจะเรียกเธอว่านักเรียนก็แล้วกัน โอเค มาเช็คกันว่าคุณพิมพ์ได้เร็วแค่ไหน โอเค ความเร็วในการพิมพ์ต่อวินาทีนะคะ ไปแล้วนะ พิมพ์อะไรก็ได้ใช่ไหม โอเค พิมพ์มั่ว 90 คำต่อวินาที โอเค จะมาคอยดูกันว่าจะเก่งขึ้นแค่ไหนหลังบทเรียน โอเค งั้นให้ไปที่ออฟฟิศของฉันกันเลย ตอนแรกพิมพ์ว่าไปที่ main menu แล้วลบเป็น My Office นะคะ โอเค นักพิมพ์ที่เป็นตำนานเกิดขึ้นหลังจากเรียนบทเรียนนี้ บางทีเธออาจจะได้เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าเริ่มแล้วให้มองลงไปที่คอมพิวเตอร์ข้างล่าง แต่ถ้าอยากจะพักสายตาให้มองขึ้นไปข้างบน ทำตัวตามสบายนะ โอเคมาดูมี3บทเรียนนะคะ เป็นบทเรียนแรกเป็น typing basic บทเรียนที่2เป็น home row แล้วก็บทเรียนที่3เป็น advanced typing เป็น typing โอเค อาจารย์สั่งให้เริ่มเรียนแล้วนะคะ งั้นเราไปเรียนกันดีกว่า ยังติดใจกับคำว่า typing อยู่นะ ชักหวาดหวั่นว่าเรียนแล้วจะได้อะไร โอเค นี่เป็น lesson 1 Cooldog teaches typing ดูสิ ดูสิ อู้ การพิมพ์อาจจะยาก นี่เป็นบทเรียนที่ง่ายสำหรับเธอแล้วนะ แค่พิมพ์ตามที่เห็นบนหน้าจอ แล้วก็พยายามอย่าพิมพ์เกิน ด้วยอุ้งเท้าของเธอ ฉันก็พิมพ์ผิดเสมอละ แต่เราใช้มือไม่ใช่ใช้อุ้งเท้านะคะ ปกติเราจะเป็นคนที่พิมพ์สัมผัส ผสมกับมองแป้นบ้างนะคะ ก็มันอาจจะไม่เร็วนักนะ บทเรียนกับคุณอาจารย์น้องหมาอาจจะช่วยให้เราพิมพ์ได้เร็วขึ้นบ้าง <laughs> ไหม ลองดูแล้วกัน นี่น่าจะว่าเบสิกเหรอ โอเค typing isn't so hard and can อุ้ย จะเป็น act เงี้ยว actually be really fun อุ้ย once กลายเป็นซินไปแล้ว Once you get good at it เนี่ย เนาะพิมพ์จุดอะ The quick brown fox jumped over the cool dog. You have maybe heard that one before. <laughs> ชอบเสียงตอนผิดจัง before.
Cool story that Fox was actually my roommate in college. College โอ้โหผิดตรงจุดทุกที Nick something ตรงนี้เขียน something ผิดนะคะ ต้องเป็น S O M E นะคะ แต่เขาให้พิมพ์ตามอาจารย์นะ Good movies actor I am way too big to ตกโออีกเนาะ busy busy ละ busy teaching and planets and computer finds to be in movies เย้พิมพ์ผิด Back to the lesson. นี่น่าใจว่าเบสิก You are doing good only โอ้ 150 เอามันลดนะคะ สงสัยถ้าพิมพ์ไปถึงคำสุดท้ายต้องเหลือแค่หนึ่ง letters left เอาผิด left to type finishing less songs มี G เกินไว้ด้วย lessons will unlock harder ones will check your score and see how good you are at the end of อุ้ย <laughs> ผิดมา every lesson. Okay, we are done. You can stop typing now. Cool. โอ้โห นี่เบสิก เหนื่อยมาก ไม่เลวนะ โอ้ แล้วก็มีผิดส่วนที่ เย้ ไม่ต้องกังวล เธอจะพิมพ์ได้ดีขึ้น ถ้าเธอเรียนบทเรียนต่อๆไป โอเค บทที่2เป็น Home Row นะคะ นี่ขนาดบทแรกนี่ยาวเฟือยมาก บทเรียนต่อมา เราจะเน้นที่ Home Row แถวกลางนะคะ แถวกลางนี่ก็คือเหมือนอะไรดีล่ะ พวกฟหกดเอกอาสวของเรานะคะ งั้นเริ่มกันเลยนะ The middle keys on the keyboard are called the home row. They are easier to type. ในนี้เขียน type ผิด แล้วก็ต้องพิมพ์ตามเขาด้วย type ต้องเป็น type นะคะที่ถูกต้อง Because they are so big. Some examples อันนี้ก็เขียนผิด S เกินมาตัวหนึ่ง R A F K S L L สิเธอ L L N เงา colon นี่กดจุดผิดทุกที่เลย Words like Batman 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 สิเธอ R อ้าวอาจารย์หาย อุ้ย อาจารย์กลายเป็นแบทแมนไปแล้วนะคะ R impossible to type without these keys. โอเค เงียวผิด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  Most modern สิเธอ Keyboards let you press many Home keys with different fingers at the same time for advanced typing. This will be covered in another lesson. Lesson. <laughs> Thanks for staying to learn about the normal home row keyboards. At this pace you'll reach นะผิด reach yellow belt sharper in no time. Good job. โอเค ตอนนี้เราได้สายเหลืองของการพิมพ์ดีดแล้วนะคะ เลิศมาก โอเค ฉันหายไปทำวิจัยนิดนึง แต่ดูเหมือนเธอจะทำได้ดีมากเลย ได้เร็วมาก มาช่วยฉันพิมพ์ผลการวิจัยหน่อยเป็นไง ดูชื่อ lesson ก็เปลี่ยนไปนะคะบทเรียนที่3ต้องเป็น Advanced Typing นะคะ กลายเป็น Research Review ไป
Cooldog teaches typing.
นี่หลอกใช้เราทำงานใช่ไหม บอกเขาไปสำรวจมาแล้วก็ช่วยฉันพิมพ์ผลการสำรวจหน่อยอะไรประมาณนี้ โอเค อุ้ย ผิดตั้งแต่คำแรก Human paws are called hands. นี่คือไปสำรวจอะไรมาเนี่ย บอกอุ้งเท้าของคนเรียกว่ามือนะคะ They have up to 5 fingers each สิ each พิมพ์ผิดตลอด each and 27 bones.
พวกเขามีนิ้วมือข้างละ 5 นิ้ว แล้วก็มีกระดูก 24 ชิ้น เอา hand สิ hand Hands are good at holding and ทำไมมี and สองตัว and pressing ก็คือมือนี่คือชำนาญในการถือแล้วก็การกดนะคะ Some words that hand if นี่มันคืออะไร ต้องเป็น have นั่นเลย have hand in them are คำศัพท์ที่มีคำว่า hand ในนั้นก็มี handy handwriting handiwork handiwork handle handle handbag อ๋อทำไม handbag ไม่มีตัวดี handbag hand some อันนี้ตกตัวดีไปตัวนะคะ handbag ที่แปลว่ากระเป๋าถือ handball fingerprints are all different just like but smells ก็คือลายนิ้วมือของมนุษย์ทุกคนแตกต่างกันเหมือนกับกลิ่นก้นนะคะ คือเวลาหมาเจอกันก็จะคอยดมกลิ่นก้นใช่ไหมคะ ตามนั้น Hand อุ้ย movies ชื่อหนังที่มีคำว่า hand นะคะ hand มีหนังชื่อ hand ด้วยเหรอ The hand Cool Hand Look Edward อุ้ยอุ้ย Scissor Hands เอา hand สลับกันซะงั้น hands Scissor Hands อันนี้จอห์นนี่เดปเล่น Star Wars Episode 1 The จริงๆมันต้องเป็น Phantom ไม่ใช่เหรอ ทำอันนี้เป็น Handom Hand อันนี้แถใช่ไหม คือเอามีคำว่า hand ก็มาใส่ Menace A hand riddle อุ้ย โอเค handsome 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 handed handful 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 of สิเธอ of handle bars handling to handy chandelier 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 โอ้โห โอ้โห กว่าจะจบ โอเค ในที่สุดเธอก็กลายเป็นตำนานของการพิมพ์เหมือนกับฉันแล้ว ตอนนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จบแล้วนะคะ ขอบคุณท่าน อาจารย์น้องหมา หรือว่าจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ ปรมาจารย์ก็แล้วกันนะคะ สำหรับ การสอนพิมพ์ที่มีประโยชน์มาก ทำให้เรารู้สึกว่าพิมพ์เร็วขึ้นมาก ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย